Welcome at the Car Power ขีด จี สอง Z สวัสดีทุกคนที่รักรถยนต์ทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงกระบะที่หลายคนรอคอย และถือเป็นหนึ่งในไอคอนของวงการรถกระบะระดับโลก กับเจ้า สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max V-Cross รุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่า Isuzu ได้ยกระดับความแกร่ง ความหรูและเทคโนโลยีไปอีกขั้นจนกระบะคันนี้กลายเป็นคำตอบของคนที่รักทั้งสมรรถนะและความสะดวกสบายในคันเดียว เริ่มกันด้วยดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนใหม่หมดจด ภาพลักษณ์ของ D-Max V-Cross สองพันยี่สิบหก ดูบึกบึนดุดันและมีเสน่ห์แบบพรีเมียมมากขึ้น ตัวรถมาพร้อมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ดีไซน์แบบเงาดำผสมโครเมียม เส้นสายของตัวถังดูเฉียบคมและมีมัดกล้ามเหมือนนักสู้ตัวจริง ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix Vision ที่มีการปรับลำแสงอัตโนมัติทำให้การขับขี่กลางคืนปลอดภัยและชัดเจนขึ้น ไฟท้าย แอล อี ดี Signature ใหม่ที่ออกแบบให้มีความสปอร์ตและโดดเด่นเวลาขับในเมืองหรือนอกเมือง ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่พร้อมยาง All Terrain ที่เหมาะกับทุกสภาพถนนตัวถังยกสูงเพิ่มระยะใต้ท้องรถมากขึ้นทำให้พร้อมลุยน้ำ ลุยป่าหรือเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ บันไดข้างและราวหลังคาเสริมดีไซน์ที่ดูแกร่งแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน บอดี้มีให้เลือกหลายสีโดยเฉพาะสีใหม่อย่าง Copper Bronze Metallic และ Graphite Grey ที่ได้รับความนิยมสูงสุด เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความพรีเมียมที่ไม่เหมือนเดิม วัสดุภายในถูกยกระดับใช้หนังแท้และวัสดุ soft touch รอบคัน แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่พร้อมจอ Infotainment ขนาด สิบสอง นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Isuzu Premium Sound ลำโพง แปด จุดให้เสียงคมชัดรอบห้องโดยสารพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อม Paddle Shift และเบาะนั่งแบบ Ergo Seat ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ปรับไฟฟ้าและมีระบบระบายอากาศในเบาะคู่หน้า เบาะหลังยังคงเน้นความกว้างสบายเหมาะสำหรับเดินทางไกล มีช่องแอร์แยกและพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C สำหรับผู้โดยสารด้านหลังระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone พร้อมกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ช่วยให้อากาศภายในห้องโดยสารสะอาดและสดชื่นตลอดเวลา มาดูกันที่หัวใจหลักของ D-Max V-Cross สองพันยี่สิบหก นั่นคือเครื่องยนต์เจ้าใหม่คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power Gen สาม ให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อย แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนและตอบสนองไวขึ้นกว่ารุ่นก่อน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่คูณสี่ Terrain Command สามารถปรับโหมดการขับได้ทั้ง สอง เอช สี่ เอช และ สี่ รวมถึงโหมด Off-Road Assist ที่ช่วยเพิ่มแรงบิดและการยึดเกาะในสภาพถนนลื่นหรือโคลน ช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้ทั้งความนุ่มนวลและการยึดเกาะที่มั่นใจ ใช้โช้คอัพแบบ monotube คู่หน้าพร้อมคอยล์สปริงที่พัฒนาใหม่ ช่วยให้การขับในเมืองก็สบายแต่เมื่อต้องลุยทางโหดก็ยังคงนิ่งและควบคุมได้ดี ระบบเบรกหน้าดิสหลังดรัมปรับปรุงใหม่ให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น มีระบบเบรกอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉินพร้อมระบบช่วยลงทางลาดชัน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu จัดเต็มเหมือนเดิมรุ่นนี้มาพร้อมระบบ เอ ดี เอ เอส เวอร์ชันใหม่ที่มีทั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันและเรดาร์หน้าทำงานร่วมกับระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go รวมถึงระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และช่วยดึงกลับ Lane Keep Assist ระบบตรวจจับจุดบอด Blind Spot Monitor และ Rear Cross Traffic Alert ที่ช่วยเตือนเมื่อมีรถวิ่งตัดหลังตอนถอยออกจากที่